บรรยากาศและสภาพไม้ครับผม อาจจะมีฝนครับมื้อนี้แต่ว่า อยู่ไกลหรอกครับบ่ยานมาฮอดอยู่ฝนฝนตกแล้วครับทั้งฝน เขามาแก้มือครับซ้ำไม้ครับ บ่ไหวเลยครับเมื่อวานนี้ใส่จังไดก็บ่ถึก จนว่าค่ำครับ ยอมแพ้ <laughs> ว่าสิบ่ยอมแพ้ก็ต้องยอมแพ้แล้วครับเพราะมันค่ำก่อนครับ ยิ่งบาทใดก็บ่ถึกยิ่งบาทใดก็บ่ถึกครับยิ่งไปสามบาทนี่ครับเมื่อวานนี้สามบาทสี่บาทบ่สามบาทครับ จะดูบาทหนึ่งครับเป็นสองบาทเนาะ สามบาทบ่ไก่จักบาทเลยครับผม ถือมือช่วยจะได้บ่ครับเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เลยว่าเขามาซ้ำไม้ครับแก้มือ ปกติกับผมแล้วครับต้นเก่าต้นประจำผม แต่มือนี้ง่ายฟังครับผม รู้สึกว่าปลามันหูท่านครับ <laughs> รู้สึกว่าปลาหูท่านแหละ เปลี่ยนทางเราเมืองครับขันขึ้นพุ่นกันยับไปพุ่นขึ้นพุ่นเก่าครับ ลงคุกใหม่ขึ้นพุ่นเก่าครับขึ้นปลาไปขึ้นพุ่นกันเลย โอเคครับผมบ่ายสองแล้วครับ ไปลุ้นกันครับสำหรับคลิปนี้ ว่าสิแก้มือได้สำเร็จบ่ครับ หรือสิย้ำแค้นได้บ่หรือสิตอกย้ำแค้นเข้าไปอีกกว่าเก่า <laughs> ไปครับนั่งลุ้นกันแต่บ่ายสองฮอดหาโมงแรงครับผม ลุยกันเลยครับ ขอหน่อยครับ เป็นได้ดอกนี่ประคอหน่อยยิ่งถือว่าครับ คือมีจีรีไว้สันโอ้ถืออยู่ครับสายดินง่ายๆง่ายๆอยู่ครับ <laughs> สันเล็กครับสันปอก อยู่ให้จำบัว นั่นจิรุดไปจะบจักถือไม่มินเนี่ย ตัวหน่อยครับคอนจิรุดถือมินครับไม่ยังดอก <laughs> พันใหญ่ต่างหากโอ้ย ยอมเลยครับดู เอ้าเอ้ารุดซ้ำ ปลารุดเดียวเนี่ย โอ้ย จะดึงให้ยาขาดปลามันขาดซ้ำนี่โอ้ยว่าแล้วว่า ตัวน้อยไรอ่ะ โอ้ ที่ได้เห็นว่าบาทที่นี่ ถอยพันยา <laughs> โอ้ย อ่าไอ้เนาะ มาอยู่กับตัวน้อยแห้งยานขาดอยู่ทั้งว่า จำเป็นต้องดึงครับ <laughs> ว่า มันสูงครับลงยากนะ ลงยากดีเลยมันสูงครับขึ้นมันสูงมันนี่ เทียมเทียมติดแน่นดอกเทียมบ่ขาดดอกไปมาขาดซ้ำ เอาครับแก้มือใหม่ ตั้งหลักใหม่ครับ เข้ามาซ้ำมานี่ตอนค่ำครับผม หมายที่เขามาขึ้นตอนแรกเมื่อวานนี้นะครับเนาะ ที่เห็นปลาแม่คอกนะครับผม สี่โมงนะครับ หมายแรกนั่งอยู่หัน เรือเพิ่นมาตีปลาครับก็เลยถอย เพิ่นตีออกไปแล้วผมนั่งมึงแป๊บหนึ่งบ่เห็นปลาครับถอยครับเข้ามาพี่ซ้ำแรงครับ ทำตอนค่ำ ไปครับค่ำไปลุ้นน้ำกัน ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ครับสำหรับคลิปนี้ สิคำแล้วอย่าจะสิคือบ่คือหรอก <laughs> คำเพียงแล้วครับ ไปครับลุ้นน้ำกันเลย โอกาสเดียวครับผม เห็นปลาตอนนี้แรงนี่ ยิ่งยากขนาดครับ สายดินบ่ครับ สายดินบ่ครับ คือมีแท้ ถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่ โดนนะครับโดน ดอกนี้โดนจังๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะบ่ถือโอ้ยผุนหอดผุนแล้วครับคุณปลา พันหยาครับแท้ ผมเนี่ยมึงสายครับว่าสายสิเลียนบ่ เนี่ยแทบบ่เห็นครับป่า น้ำมันขึ้นครับเนี่ยยาก เข้ากับเงาไม้พอดี อยู่เนาะ ไปไกลอยู่ครับ โอ้ดินแห้งครับพอในป่าหญ้าแล้วครับ สงสัยสิได้ไข่เปียกแล้วครับเนี่ย โอ้ยดินพันหญ้าแล้วครับเนี่ย คอกระเสียไปแล้วจะมาเสียปลานี่เถอะคำแล้ว โอ้ เปียกแท้ครับไข่ผม <laughs> เนียนปิ๊กเลยครับ บ่กล้าดึงแห้งครับเพราะว่าหญ้ามันแข็ง ก็คือดึงปลาคอหน่อยนะครับขาดปัดเลยครับเพราะว่าสายมันจะกัดเนื้อปลาครับดึงแน่นขาดตับเลยครับ ครับจากลึกทำไมเราก็น้ำไม้นี่ก็บ่เคยลงเทีย ไปครับเจอกันข้างล่างหมดละ สูงเติบไปเลยครับขโมย ประมาณเจ็ดแปดเมตรนะครับขึ้นมา เจอกันข้างล่างครับผม ไข่เปียกตามเคยแล้วครับไม้แนวนี้ ดึกสายลงไปแล้ว โอเคครับขอเก็บของลงไปจะเข้าครับเพราะมันก็สี่โมงกว่าเนาะ ปลาแล้วก็สีประมาณสี่โมงจะหาโมงก็สีถอยหลังในบ้านเลยแล้วครับผม ไปครับลงบึงตูปลาน้ำกันทั้งล่างเลยครับ จะคิดอยู่บ่อยู่ดอกแต่ว่าคิดว่าอยู่อยู่ครับ ครับหมดทั้งล่างแล้ว เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวครับมื้อนี้ ลงไปเบิ่งปลาครับจะอยู่อยู่แต่ว่ามันใจอยู่ครับว่าอยู่อยู่จากน้ำกับที่เล็กทำไดครับ ไล่ตามเคยนะครับเนี่ยนี่หญ้าบาดครับนี่หญ้าที่นี่บาดเคียงนี่ ไปครับ โอ้ เลิกจัดครับพี่น้อง ลุยลุยลุย โอ้ โอ้ น้ำโคตรลึกเลยวะ โอ้ เลิกจัด น้ำลึกจัดครับ ดึงสาวมาเลย ทำเชือกแข็งๆนี่ โอ้ เชือกแข็งครับแข็งแน่ครับวะ โอ้ หลอกครับช่องล่างพอดีครับ น่าจะมีสองครับตัวนี้ โอ้ เขาแก้มเต็มๆเลยครับ ตัวปลาครับ เขาแก้มเต็มๆครับ โอ้ ใช่นี่จะมี เกือบสองมันแล้วครับไม่ได้สองก็ได้ แต่ปลาตัวนี้ยาวครับ อู้น้ำลึกจังครับ ข้าเชือกแข็งๆครับใบเขียวๆนะแข็งจัดอีนี่ครับดึงบ่ขาดเลย ดึงยาวติดมาน้ำเลย เอาครับผม เก็บปลากันแป๊บนึงครับผม มีเวลาครับสิไปนั่งจำมึง ไม้ที่เขายิง ไม้ที่แล้วครับเนาะเพราะว่าจะเทิงกันไปหน่อยเดียวครับ ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิคำแล้วครับจะได้เมื่อบานแล้วครับ ก็มีแต้มเดียวซ้ำนานาเห็นนะครับเนาะ ของในน้ำครับผม มือใดมือบ่ใดไปสั่นแล้วครับผม ได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับผม ไม้นี่ปลาหน่อยไม่ค่อยหลายครับ ส่วนมากก็ที่มีแตะรุ่นนี่ครับ ปลามีตัวใหญ่ครับ แต่ว่า ตัวหน่อยบ่ค่อยเห็นครับผม มันก็เลยโดนๆจังได้ยิงแค่นึงครับ ถือมือมันถือมองปลาเขาก็ได้ยิงหลายบาทเลยครับผม โอ้เสียดายไม้แรกครับผม นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กับบ่ปานใดแล้วครับบ่เห็นปลาเลยครับมื้อนี้ ไม้แรก นั่งในชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็เขามาตีปลาพอดีครับผม ผมก็เลยปล่อยเพิ่นตีไปซะ <laughs> ทุกคนคือหากินครับผม ทางไปทางมันเนาะทางไปถนัดก็เอาทางนั้นแหละครับ เสร็จแล้วก็เพิ่นกลับออกไปประมาณสามสิบนาทีครับผมนั่งผมก็ถอยมาเบิ่งห่างนี้ก็น่าว่าครับต้นนี้กันแง่นี้กัน เลยมาเบิ่งหมองเก่ากันพร้อมครับคิดในใจสี่โมงแล้วพอดี เพราะว่าปลามันมักขึ้นยามแลงครับผม ปลาไม้ ยามแลงที่เห็นแทบทุกไม้นะครับ แต่ว่าเวลามันหน่อยครับผม มันขึ้นเบิดมือเท่าค่ำก็โอเคครับผม <laughs> สิได้ยิ่งหลายอยู่ครับ เอาละครับผมคลิปนี้ก็คือสิมีแต้มเดียวซ้ำพี่ๆนาๆเห็นนะครับเนาะ ไปนะครับผม อยู่บ่ได้ครับฟ้ามืดมาแล้ว ถึงสิค่ำเนี่ยครับผมหาโมงครึ่งครับผมไปขึ้นเบิ้งไม้สุดท้ายนะครับไม้ซ้ำไม้เก่าที่เขาเคยได้นะครับผม เอาไว้มือหน้าจะมาเบิ้งไม้นะครับเพราะว่าบ่มีเวลา ไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่บ่ได้แล้วครับค่ำแล้ว แต้มเดียวเขาก็ครับผม สวัสดีครับ